ทำไมไม่ให้แม่กินล่ะคะ นาถ้าเดียกินอะไรอะกินขนมใส่ไส้เหรอคะทำไมไม่ให้แม่กินล่ะคะ
เดี๋ยวอ้วก
เดี๋ยวอ้วกใช่ไหมคะเขากินไม่ได้ใช่ไหมนาเดียทำเองใช่ไหมแม่กิน แม่อ้วกเลย <laughs> อ้วกไหม
อ้วก
แหว
ไม่อ้วก
ไม่อ้วกแล้วทำสะอาดแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ อืมอร่อยจังเลยอะ
ชอบชมแม่
เอาซอสให้แม่กินได้ยังไง
โชว์เอาไว้ใส่
ไว้ใส่ทำอะไร
โชว์
เอาไว้ทำอะไรคะ ซอสไว้ทำอะไรคะ
โชว์เอาไว้ใส่ พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วหกหมดแล้ว
นี่หนึ่ง
นี่ พอแล้วหกหมดแล้ว
พอ พอ
อ๋อ
ดูในนาทีอยู่ไปช่วยทับทีวี ไม่โตไปตีดูเลยเลย
บ่นอะไร
ดูตา
แม่อยู่นี่ไงแม่อยู่นี่ไงหนูร้องหาแม่ทำไม
แม่ตาอยู่ในนาทีอยู่ไปช่วยทับทีวี
นะมาหาแม่สิแม่อยู่นี่ไงมันร้องชอกช้ำชีวีอะไรหันมาหาแม่สิ ไหนร้องใหม่สิร้องอะไรเนี่ยเราอะหึ หนูร้องอะไรลูกแม่จ๋าอะไร แม่อยู่นี่ไง
พอแล้ว นี่หนึ่ง
โอ้หกหมดแล้วใส่อะไรเนี่ย
โททูป้า
เออ
ทูป้านี่นี่
ถูบ้านเลยถูบ้านหน่อยถูบ้านหน่อย